25 นะครับแล้วก็ตุลาครับซึ่งได้รับครับให้รณรงค์ในเรื่อง โรคมะเร็งนะครับ ซึ่งโรคมะเร็งนี้นะครับที่รณรงค์ในวันนี้ก็เป็นโรคมะเร็งเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกนะครับแล้วก็มะเร็งเต้านมซึ่งเป็นโรคมะเร็งที่ อันตรายนะครับ มีผู้ป่วย
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ จักกัดเนียนมึงนี่
จะขึ้นรับใบประกาศนะคะขอเชิญที่เก้าอี้ด้านหน้าเลยนะคะขอเชิญที่เก้าอี้ด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวขออ่านรายชื่อให้ฟัง
บ้านยาง
สุนทรเรรำสาขาการส่งเสริมสุขภาพนางบริบูรณ์ใจงามเมืองสาขาสุขภาพชุมชนหน้าเลยนะคะเลยนะคะ และอสม10 ปีที่จะเข้าขึ้นรับใบประกาศเกียรติคุณนะคะนางลธิดาบุญสะเดานางบุญสมสิทธินางละเอียดบริบุตรนะคะอสม20 ปี 12 คนนะคะนางทองพูนบุสันเทีย
ย่อไทย เอาก็อสมตำบลหลักเขตเนาะเอาก็อสมตำบลหลักเขตเนาะ
ได้นะครับรถนะครับเข้ามาถึงแล้วนะครับมาที่กองบริการด้วยนะครับ ขาดน้ำนะครับสำหรับพิธีกรคนนี้นะครับ พูดมาทั้ง ตลอดทาง นะครับ ไม่มีน้ำดื่มนะครับ
ล้างมือ ด้านข้างนะครับจะมีถัง แช่ พวกเราก็ปฏิบัติบ่อยๆหน่อยจะลูกไม้เข้ามาบริเวณใน การแห่งนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้แยกไม่ออกแล้วใช่ไหมครับ แยกไม่ออกแล้ว
ต่อเพลงที่สองขึ้นเลย พอเพลงนี้ขึ้นนะครับขอให้ทุกคนยืนขึ้นนะครับ
ลุกขึ้นยืนนะคะลุกขึ้นยืนนะคะเป็นเพลงเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ลุกขึ้นยืนนะครับ อันนี้คือสอง ใครที่ร้องได้ให้ร้องดังๆเลยนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นอสมจากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ของเรานะคะ แล้วก็
ร้องดังๆเลยครับดังๆเลย
ขอบคุณทั่ววงเมือง เข้าใจเรื่อง
เราประชาคารวะ สดุดี แผ่นดินนี้สุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา คนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเบิกฟ้าของปัตตภี ไทยคำของภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้คนที่คุ้มครองไทย ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา คนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับ
ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ขอถวายสัตยาน ต่อฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหา ในการกระจายข่าวดี ชี้บริการ ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของปวงชน โดยให้ประชาชน มีส่วนร่วม ในการ ดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยความเมตตา เสียสละ เพื่อส่วนรวม โดยมุ่งหวังประโยชน์สุข ของเพื่อนมนุษย์ เป็นที่ตั้งสืบไป ใช้โย ใช้โย ใช้โย
ปกับ1ขอกับ1ขอเชิญท่านประธานได้ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะในการที่จะนะคะ หนึ่งก็คือปิดโอ่งน้ำนะคะ2เปลี่ยน3ปล่อยปลาหางนกยูง4ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและอันที่5คือการปฏิบัตินะคะเชิญเจ้าหน้าที่จากสครค่ะนะคะอาจจะให้ท่านทำอะไรเอ่ยวันนี้นะคะดูในโอ่งน้ำซิว่ามีลูกน้ำอยู่หรือเปล่านะคะที่เราจะเริ่มปอที่1ค่ะนะคะเราก็จะมีผ้าสำหรับ คลุมไม่ให้ยุงลายเข้าไปไข่ นะคะในโอ่งน้ำนะคะน้ำกินน้ำใช้ตอนนี้ท่านกำลังทำปอที่1แล้วนะคะในเรื่องของการ ปิดภาชนะในการที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ พร้อมกับปิดฝาเรียบร้อยแค่นี้ยุงลายเข้าได้ไหมคะอสม.เข้าไม่ได้แล้วนะคะอันที่สองนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำต่างๆหรือคว่ำกระโหลกกะลาคว่ำภาชนะเก็บกักน้ำต่างๆที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะและอันที่สามก็คือในเรื่องของการปล่อยซึ่งเราก็จะมีปลาบ้านใครมีปลาหางนกยูงนะคะก็นำไปปล่อยในภาชนะหรือในอ่างน้ำต่างๆในบ้านนะคะแล้วก็ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นยางรถยนต์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะเราก็พยายาม คว่ำทิ้งนะคะหรือนำไปไว้ในที่ไม่ทำให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์สุดท้ายก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตามที่ท่านรองผู้ว่าได้ปฏิบัติมาแล้วทั้ง5ปอและโอกาสนี้จะเป็นพิธีการกำจัดตัวนี้ค่ะตัวร้ายเรียนเชิญท่านทางโน้นเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยุง
ต่อไปนะครับจะเป็นพิธีฌาปนกิจยุงครับ
เดี๋ยวยุงจะระเบิดค่ะเชิญทางโน้นเลยนะคะเชิญมุมโน้นเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับเราจะนับถอยหลังเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจยุง
เชิญทางโน้นเลยนะคะเดี๋ยวยุงจะระเบิดตัวนี้แหละค่ะที่มาทำให้เกิดไข้เลือดออก
นะครับ ดูไว้ให้ดีนะครับพี่น้องดูไว้ให้ดียุงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำพิธีฌาปนกิจศพของยุงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาเรื่องของไข้เลือดออกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะครับ
นับถอยหลังนะคะ
เราจะนับถอยหลังนะครับพี่น้องดูนะครับ
หมอสุเทพนับเลยค่ะหมอสุเทพนับเลยค่ะ
ยุงตัวนี้นะครับดูให้ดีนะครับ ต่อไปไข้เลือดออกจะไม่มีในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ 9 8 7 6 5 4 3 2
ตายแล้วค่ะยุงตัวร้าย
ไม่มีใครเชื่อได้หรอกเพราะว่าเราใช้กิจกรรม3ของ 1ปิดฝาโอ่งฝาภาชนะใส่น้ำ 2เปลี่ยนน้ำทุกๆ7วัน